จะได้พอน้องเพชรหายังนะหาเอาเรื่อยๆก่อนพอน้องเพชรมันยาพดน้ำเจ้านะตะเครื่องในสองหัว
นิสัยบ่มีตัวยาวโพดนะ
ไหน
ยาวตัวนั้นให้ดีการต่อนะ
มันยาโพดมันเป็นเม็ด
จังแน่นเนาะพอรู้แพทย์
แม่น
ตะปูตะปูแปดได้เรื่องกูเนาะนี่ตะปูบ่แปด
สนกันมาบนนู้นนี่
หกก็หกได้นะต่อต่อพอรู้แพทย์ไปเชื่อฝีมือการต่อ
แห้งแล้วเนาะ
รับประกันบ่คดบ่
ตีบุทบได้ป่ะน่ะ
ทบบ่ตีเพราะ
ทบกับบุตี
อ่าบาทเดียวเลยบ่เพิ่นเฮ็ดน่ะจึกบาทเดียวเลย
ป้าเดียวจับกระมิม
ว่ามันตกใส่หน้าผาก
ซ้ำไม่งิ้ว
งานนี่ยัง
แน่มันชื่อแน่พ่อแพทย์นะคดเออเยี่ยม
สิถามได้อยู่วะ
สบายดีเด้อพี่น้องเนาะต่อคลิปที่สามที่สี่แล้วพี่น้องเอ้ยเนาะมันยืดมันยาวเฮาก็เลยจบคลิปไปที่จะว่าให้ FC เบิ่งช่วยกันเด้อพี่น้องเพื่อเพื่อได้ค่านมให้ลูกเนาะ
ต่อเที่ยงอะไรพอรู้แพทย์นะ
ดีในให้ที่หลายพี่น้องลุยต่อ
หลักฐานเก่า
สบายดีไอ้คำพาย
เบา โดยสบายดี
โอ้ลุยแท้เนาะนี่เนาะ
ลุยลุยขนาดพี่น้องมือนี่
ถึงค่ำมืดตื่นตายังไม่ได้เมื่อ
แมน ยังบ่ได้เมื่อเถื่อพี่น้อง
มานี่เขาตอกนี่แล้วมืออื่นมามุงเนาะ
แมน
แม่ขณะเทิดนั้นก็มุงขา
ไอ้เทิดมุงถ่าเลยก็ได้เทิดเทิด
เอาคันใดตัวมันยาวนั่นแล้วมากาดกาดเป็นชั้นเป็นชั้นแต่ว่ามัน
ใบตอกของพ่อเอง
บ่ได้ขึ้นงอยเลยฮะ
คือใบออกตอกของพ่อเอง
แต่ว่า
มั่งเลยพูดนะ
เอาตัวนี้แล้วสตรีเฮ็ดอันขาสามขาเนาะ
พูดถิ่มกับป้าพู
นี่
ขนาดใหญ่นะ
มาเทิด
ขนาดยาวนะ
เอาตัวนี้มาตีใช้เฮ็ดสามขาเลยเนาะเฮ็ดแบบรักกับเจาะเข่าเลยนะ เดี๋ยวขึ้นมุ้งแต่ละงานเขาบ่ได้ขึ้นหลังคาเด้น้องอีกพ่อแพทย์หรือจะเบิดเล็กหรือบ่
ยังยัง
ยันคันว่าบ่ได้ตกอะแม่นเล่าเบิดเลยตะปูนี่แหละมื้ออื่นบ่ได้จะได้ตก
โอเคแน่นเพราะว่าทางนี้ก็หาหกตัวได้
ตะปูเบิดแหละ
เออ
ทางนี้อีกเด้
ยังตัวนี้ได้บ่ทันต่อนะ
ยังตัวกลางยังตัวหนึง
ตัวนี้ ใช้ไม้ได้ไอ้เถิดมา
เอาลงวางเตียงกับครับ
คันว่าได้ตะปูเออแล้ว
แต่ละ
ตกเข่ามันยากแล้ว
แต่ละหามือช้อนกันพอรู้แพทย์
หืม
ฉันขอยก็สิได้จบคลิปซำนี้แล้วค่ะ
เออแล้วตัว
พอจบหนา
เนาะมันยืดยาวพอสมควรได้นี่
ใช้สามเส้นบ่ได้นี่พ่อแม่
สิเมื่อละบ่
แม่น
มาแล้วตอกซอยกันแล้วก่อน
สามด้วยบ่
ต่อข่าวแล้วเนาะ
อ่า
ถูกเลย
ละเอียดเนาะพ่อแม่เนาะ
สุดยอดวะ
แล้วก็เป็นย่อให้บ่
มันบุกเพียงเลยเราต้องเอาทางนี้
ตลาดได้เลยอันพอลูกแพทย์อันนี้ก็ได้เอาช้อนกันรถพอลูกแพทย์
ฮะ
มันจึงเพียงข้างนี้ย่อขึ้นมาช้อนตัวนี้รถนี่
เอามาใส่ย่อมาใส่
นี่
เอาเอาเถอะย่ออึ๊บ ชนอันนี้ชนนั่นนี่ละ
นะ วันนั้นบอกการชนนะ
อะ
มันขาเล็กกระปูตัวนี้ นี่
ชน
อ่าบุ้ยไผเป็นใช่ไหมให้จับได้เลยเด้อ
จับจับ
ครับครับ
ฮะ
อะอยู่ดีมีแห้งเด้อเอฟซีเบิดทุกทาน
ตอกตอกตอก ไปหน่อยพอแพทย์ว่าข่อยขี้ข้านนะฮะว่าบ่
บ่ว่าดอกข้อย
อะพี่น้องมาต่อกันเลยกำลังตีข้าวครับก็เสียงดังทึก
เอาอีกทำไม ยัง ยังบ่แล้วโค้งห้างมันอยู่เป็นสิบคลิปเลย
ธรรมชาติเนาะ
โอ้ตายตาย
โคตรโพ
ไปสิเบิ่งโตเนาะอะไรก็ได้อะไรก็ได้
แต่เบิ่งคลิปเดียวสุดท้ายจบ
ว่าดอกเนาะ
อืม
โอ้บ่ได้อันนี้ทั่วไปเลย
พ่อน้องแพทย์บอกแบบนั้นพ่อน้องแพทย์
โอ้สลาดลียานมันถอนออกเลยยานมันลุบเข้าทีละนะก็เลยชอบไว้
พลาด
พ่อน้องแพทย์แล้วเป็นคนฉลาดอยู่แล้ว
โย
แล้วเราไปลูกแพทย์แล้วพ่อน้องแพทย์เนาะ
ตีเลย
ฮะ
ตีมา วางเลยนุ่มก็ได้
เอาห้ามห้าม
พ่อน้องแพทย์หรือพ่อลูกแพทย์ดิ
พอลูกแผล
บอ
อ่า
พ่อน้องแพท
แต่รถจ้า
จับอีกโย
ถ้าดูขอเคยขอสู้นะ
มาบอสบ่เฮ็ดได้แบบนี้
มีมีว่าคนที่เจ้าน่ะขอมาด้วยขอ
บทบไว้แล้วเนาะ
มีคนขอเป็นเพื่อนเพื่อนด้วยนี่
แม่นปานว่าพระเอกนั่งแข้งรถเดี๋ยวนี้
มามาไอ้เทิร์นบาดนี้มาตองนี่
รถใหญ่งาม ฮับก่อนก่อย เราส่งมาก่อนหลายเทื่ออะไรเกรงใจแล้วนะ
ห้ามค่อยๆดูนี่
จับอีกตัวหนึง
เดี๋ยวฮะ
โอเค
ไปย่างขึ้นผู้เจ้านะ
ครับตัว
ย่างขึ้นไปให้พอลูกแพทย์มาละเอา
เรียบร้อยพี่น้องเอ้ย
เรียบร้อย
ไปก็จะได้จบคลิปแล้วนี่
นี่ยะ
แต่พอจบนะก็ต้องแพทย์
เอาพี่น้องเอ้ยหลายนาทีหลายคลิปพอสมควรพี่น้องจะได้กับ
เอาพ้น
ขอน้องแขก
หานเครื่องเด้อข่าวมานะเชิญเข้าไป
ขอจบคลิปก่อน จะได้ก็ขอฝากติดตามและกดไลค์กดแชร์พี่น้องเลยเนาะต่อ
ชุดคืนพ้นบ่ ชุดคืนพ้นบ่
อ่าเสียออกไปทางบ้านบ่เถอะ
ฮะ พ้นหรือบ่จะพ้นนะ
พลาดประการใดก็ต้องกราบ
พ้นแล้ว
ประมาณจักเส้นพ้นน่ะ
ขอโทษขออภัยเด้อพ่อแม่พี่น้อง
ที่มา
ไปโยมเอาไปอีกได้อซะ
ก่อนอื่นก็ขอกล่าวคำว่าสบายดี
ทางนี้บางยาวหนึ่ง
ฮะ
เป็นยังไง
เดี๋ยวภาพไปแล้ว
ทั้งนี้มันสามที่เพชรนี่แหละ
เจ้ามาพอดีเพียงชุดนี้ได้
หัวทั้งนี้นะ
นี่นะนี่ เห็นบ่
หัวหัวข้าวน่ะหัวนี่ฮะ
เอ้ยยมหัวสีนัวจากเส้นพ้นออกนะ
เออ สามสิบ
ตามทิพย์ละ
โอเคค่ะทางนี้กับประมาณสามสิบปลาย
เอาตอกตอกขึ้นตอกซะ
อ๋อผู้พี่น้องเลย
ตอกแล้ว
ตอกตอกมามาตีตอกเอง
พอลูกแพทย์จิตลงมือเอง
แม่น
เองนี่
เอาย่องไปดิ ไปเจะย่องคอยคอยตอบอยู่ฮะ
สุดยอดเนาะพอน้องแพทย์นี่
คอยเป็นคนหมองย่องอยู่แล้ว
ต้องมีผู้มาขึ้นที่ไหนว่าได้เนาะ
พอน้องแพทย์นี่มันย่องขนาด
รู้แล้วรู้แล้วพ่อน้องแพทย์นี่มักตอก
เอ้
ตอกให้กลาง
ย
ตอบตัวกลางกันปะ
ตอกตัวใดก็ได้ตอกรถ
ครับนะ
อืม
ได้ปะได้ปะขึ้น
ขอขึ้นก็ได้
คันว่าขึ้นแล้วขึ้นได้เด้พอน้องแพทย์เด้
ลงออก อยู่ลงบ่
เออมันข้ามหัวเชาจักหน่อยผ้าผากหัวเชาออกวะ
บ่บ่บ่
อย่ามันพอดีแน่นเนาะ
แม่น
ยับเลยได้พ่อลูกแพทย์เด้ เห็นว่าเป็นพ่อลูกแพทย์กันเนาะ
จับมันมันได้
เฮ็ดทางลิ้นเอาคันกัน
สุดยอด
ทั่วทั่วเพิ่นดอก
ขึ้นเลยเหรอ
ขึ้นไปเลยขึ้นไปเลยขึ้นไปเลยบ่ฮัก
ไอ้กำไพ
คะแนนใต้ข้าง
ยัง
เจ้าอัดกล้องคอยแล้ว
นั้นจะใต้มาข้างนี้
ไอ้กำไพไปบังนี่ดิ
สบายดีเด้อฝากติดตามช่องบาวกับไพ่เด้อ FC บาวโอลิ
โอ้ พ่อลูกแพทย์ลูกแพทย์ขึ้นสูงแท้
งอยแล้วว่ะ
เก่งจังเลยพอน้องแพทย์เก่งจังเลย
บ่มีไฟทำทีมงานที่เฮาแล้วเดี๋ยวนี้
ไปจ้ะ
อย่าพาอย่าพาพ่อลูกแพทย์ต้องลงก่อน
เห็นไหมตอกตอกหัก
ทางนี้ได้ตอกแล้วบอล
ยังยังพอรู้แพทย์บ่ทำมันตก
มาเลยได้
ไอ้พ่อลูกแพทย์ต้องอะมันเบิดเลย
ตอก ตอกทางนั้นมาเลยได้ตอกทางนั้นมาเลยแล้ว มันยาวจึงหักมาเลยรถสบาย
แม่น
จึงบ่ได้ยากไปยากมาเลย
เออไอ้กำไพนี่เราเป็นคน
ยอด
อย่าพาลงท่าตอกส่วนนั้นเลย
ฉลาดอีหลี
ไปใส่
เอาเอาตัวนี้ขึ้นนี่แหล้ว
ยกขึ้นมา
มันจึงบ่ได้ยากไปยากไปยากมาเรื่อย
ป้อนข้าวน้ำมาเทิดนี่นะเอ้ย
หักอะไรเถอะทางนั้นช่วยกัน
อ๋อที่เธอ
เห็นพอลูกแฝดอยู่บ่นะ
พ่อหึ
เช็คกล้องไหม
เห็นแล้ว
เห็นแต่พ่อลูกสองบาทเดียว
นั่ง แม่นอยู่เทิงผู้เก่งกะลีไปให้มาชิก
บ่เฮ็ด บ่เฮ็ดมุกโบราณได้
เวทมุกโบราณเนี่ย
แม่น
บ่เฮ็ดแล้วเอา
ขอร้อง
ขอลองนะ
ไปมาเลยมีแต่ว่าลูกเมีย
หานหานครึ่ง
เอาขึ้นไปเทิงนะหารครึ่งบัตรตัวกลางนะสบายง่าย
บอกไอ้คำไพ่ได้บ่ให้เฮ็ดมุกโบราณนะ
ดันดันไปหาทางบอบอสเนี่ย
โยมันยาวโพด
โอเค
มีแต่อยากใช้สูตร
เลยดันมาหลาย
เอามาทำกันได้บอกว่าหารทำกัน
ไดโนเสาร์ล้านปีบ่
ทำข้ามข้างนั้นบ่
แม่น
ไหม
โอเค ต่อไปอีกเอาขึ้นอีก
เอาเลย thank you
เอาขึ้นมาอีกก็ได้ไหม
ฮะ
เอาขึ้นมาอีกก็ได้หารใช่กันนี่
นี่แหละพี่น้องเอ้ยเนาะ
ฮะเอาขึ้นอีกครับ
เอาขึ้นมาอีกตัวนะ
พอลูกแพทย์
แต่ว่าเขาจะเอาเขาจะเอาตัวตัวชุดตกวงใดอะไรเขาต้องหารกลางคือ
มามามาเออมานั่นแหละพอจะให้เอาขึ้นมาอีกนะ
เฮ็ดกว้างเลยนี่
ว่างเลย
เอามุงแล้วเอาอันตัวนั้นมุงเลยแล้วเขาจังซื้อมา
ยังเอาออกพี่เลยแล้วนะ
โอ้ยอย่าเฮ็ดให้มันย่าง
ใหม่
โอ้ย
ไก่นะ เอาออกให้มันย่างไก่เฮ็ดเพียงเดียวดิ
ตั้งบุอยากย่างลายจังนี่นี่ฮะ
ทีมงานเรานี่ตั้งแม่นตลกที่ห้าหรือ
อย่าอยากย่างไก่
ไผ
มองไพ่ขึ้นมาซอยตอนนี้
ไผกับมันช่าง
ได้สร้างก็สร้างเนาะ
มองไพ่ขึ้นมาซอยวะ
อย่าไต่ทั่วที่ได้แพ้ได้มันตกได้เจ้า
เรื่อง ขึ้นมาช่วยเจ้าแล้ว
มองไพ่จะเหยียบเฮง
เอ้า
มันหกหนึ่งเลยมองไพ่ไอ้
เอาชุดชุดกระเทือตัวนี้ขึ้น
คงบ่
แม่น
เจ้าจะเอาความตรงนี้ยังไงวะ
เจ้าย่าเข้าไปใกล้
อ่า
ป้าแต่ยังเลยตอกก็เสียเอาตัวอื่นครับโอ้อันนี้นี่เอาไต่บ่ได้ได้ไงวะเด้
พบตรงนี้นะ เออ
เออตายบ่ได้เพราะว่าเขาเช็ดรักจำเจาะเด้ตัวนี้นะยืนง้อยพ้นแต่หัวนะขึ้นมุงนะ
เอาเอาเบิ่งดูทีมงานอ่านพอดีป่ะนี่สายตา
โอ้ยนี่
สุดขึ้นจะจำหมดแล้ว
มันตอกมันมุงยากแน่นะ
ขึ้น สุดเขาอีก
มันมุงยากหรอวะมันจะตอกจังสีได้ใช่ปะเอออยู่นั่นแล้วว่าบอส
เออเอาทำนั้นละ
อย่าพอเปื้อ
เออเออ
อย่ามันอย่ามัน
อย่ามันว่ะเจ้าของเฮือนนะ
ได้ปะนี่
ได้ละได้ละ
ตอกรถแล้ว
ต้องแผ่นตอกแล้วว่าขึ้นมาแล้วพอเราแผ่นเจ้าขึ้นบอก
เบิ้งชนมันเด้อเพียงกันเด้อ
ทางนี้คือยาวด้วยจ้ะ
เดี๋ยวยาวไปตัดหิมเฮ้ย
อ๋องามเลยเด้บัดนี้วัดเนาะ
มันตอกบ่ได้ได้ทั้งนั้นนะยับลงมาอีกนี่
ได้ ได้แล้วนี่
ตอกทั้งพื้นทั้งเทิงทั้งพื้นขึ้นมา
แล้วบัดนี้
อ่าแต่พอ
ได้ป่ะใช่ไหมนี่
ต่อให้
ลูกแพทย์
ได้แล้ว
มันชอดก่อนต่อให้มันชอดก่อนกินยับเข้าไปนิดนึง
เฮ็ดไปเฮ็ดมาเฮือนไอ้เทิดหลังบักใหญ่
ยับ เออ ยับคือดีเด้อพอแผ่นต่อให้มันชอดก่อน
คนสินั่งมาดิเนาะ
แม่น
เข้าไปได้เออยับไปอีก
เทเทคันเทกันคักแล้วนี่ทำเพื่อทำหมอ
เยี่ยมทำนั่นแหละ โอเค สอน
ความใหญ่บ่
อ้อ
สอนไม่ได้เก่งอ่ะนี่ไปต่อวิกนี่รถบางข่อยไปเนาะมือต้องข่อยเจ้ามาข้ามต่อวิกว่าฮะก่อน
เจ้าอย่าไต่มาแล้วมันต่อนะ
บอกพายลงไหม
ให้ขอลุงบ่
แม่นมันไม่ได้
มามาขึ้นทางนี้ไหม
รับประกันเลย
โยขึ้นมาเพียงไร
อย่าโยกขึ้นนะเถอะมันสิห่าวเขานะเออ
เอาเอาเอาตะปูไม่นี่บ้างไพ่
เดี๋ยวนี้
พอดีบ่นี่สายตานี่
ดีแล้ว
พอดีบ่เพิ่นถามนะเนาะ
อ่า
ใครถามนะพอลูกแพทย์บ่ถามเมื่อกี้นี่
เป็นยังเด้อ
พอลูกแพทย์เจ้าบ่ถามนะ
เจ้าเจ้า
เป็นยังเด้อ
เออเจ้าเจ้า เจ้า เจ้า เจ้าใครมากว่าแบบนี้นะตะกี้นะบ่อุ่น <laughs> จำเบ้าอุ่น
เป็นยังตัวนี้จากกู
บ่นะขึ้นใต้ขึ้นข้างนี่ละใต้ตอกแล้วนะ
ฮะ
หมดแล้ว ให้พ่อน้องแผ่ตายมาด้วยได
บ่แล้วยามันอันวางต่อ
มึงให้แล้วเลยเป็นไดบ่นี่
บอส ตายตัวนั้นน่ะ
ใต้ตัวใดก็มันต่อบัดช่องได้ไหมนะนะพอลูกแพทย์
มุงจังได มันมืดเว้ยนุ่งทั้งเมื่อเลยนี่
ไปน้ำหนักหลาย
พอลูกแพทย์มีวิธีบ่
ได้พอน้องแผ่ทำนี่โอ้ยขันตายเครือให้แกโยนจะรถอับอับรถ
มันเจาะ มันเจาะมันเจาะ
ตอกตอกในตีนเจ้านะ
ตอก
มันสิไหลนะ
ตอนตีตะกอนยังไม่ได้ต่อ
อันนี้ก็
ห้ามละฮะ
ห้ำหัวนี่แหละพ่อลูก
ต่อพอวัดนี่
พ่อลูกแพทย์นี่มักตอกพี่น้อง
ต่อข้าวต่อแรงบ่
ตอกตะปู
เอาแต่ไม้ดีๆมาเฮ็ดอันนี้ก็เนาะ
เนาะ
ไม่งามไม่ร้อย
ไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์
ข้าวเพื่อเช้าเพื่อตัวนึง บอกค้าบอกค้า
บ่คา
พอดีพอดี
บ่คา
อย่างนั้นทำ
พอดีมันแน่นติดกันเนาะ
แมน
พอแพ้ไปยิบจะหัวเชาเลย
บ่ได้
กะลำเนาะ
ไปชนิดที่เข้ากูโอ้ตัวนี้ฉันดึงนกอีกอันนี่
กะลำมันแน่นแห้ง
ดึงลงดึงลงกันกาเจ้าตอกได้
กะลำแน่นแห้ง
เอ้ยเอ้ยเริ่ม
กาเจ้าตอกได้บ่ต้อง
ดึงมาโพดอีกแล้ววะเอ้ยเนี่ยเอ้ยเริ่มโอ้บ่ได้เดี๋ยวเนี่ยเอาเอาขึ้นอีกนิดนึงเด้อบ่ได้เด้อ
มันตกบ่ได้เลย
ตอกเลยตอกเลย
กามันตอกซ้อนอะเอาเอาขึ้นนิดนึงคนน้องแพทย์
เอ๊ะคักให้แล้ววะ
โอเค
คัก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 
เด้
ลงมาพ่อน้องแพท
ตอกย่ำอีกนะจังรีบย่ำอันละสองละสองแน่
ไอเธอดีใจแล้ว
ไปไปมุงลองเลยเป็นหยังนี่ มุงข้างนั้นมานี่
ด่วนโพดบา
แต่ปูแว่ได้จ้ะบ่แสนชื่อมาจะ
บ่มี
บ่แสนซื้อ
พูดไหนเนาะ
ซื้อมาซื้อมา
มาอยู่โลหนึ่ง
อ่า
เอ๊ะสนะ
ก็มุงเลยแล้วสะ
นี่แหละพี่น้องเนาะ
มองเลยสะ
มีแต่อันนั้นนะเถอะตีอันนั้นใช่อันนี้เราโจมโจมมันตั้งได้นะเข้าใจว่าตีใช่อันนี้
เด้จอเตียงน่ะมา
อืม
บ่หรอก
มัน
นี่บ่บอสเอาห้านั่นนั่นบ่บ่เทิดนะ
ฮะ
บ่มันจะหักเลยฮะ
โอ้นี่นี่นี่
ได้ได้
บ่เยอะเช้าๆอย่ามานะอย่ามันหักอย่าอย่า
โอ้ย มันสิฮักยายาตีเอาไหม
คักบ่
แมน
นี่ไอ้บัดนี่
มันใหญ่โพดมันหนักเวลาเขาย่อใหญ่
นั่นแหละ นั่นแหละ
นี่
กลับไปแป้นตัวนะขอโทษนะตัวเจ้าเอาออกนะ
นี่นะตีตัวเดียวนี่ก็ตีแน่นๆนี่ซ้ำสิขึ้นล่ะย้อนแล้วเธอช่วยกัน
อ๋อตะปูกับชากอยู่เด้อบ่บอส
ตัวนั้นนะมาตรฐานกว่าบอบอสตัวนะ
เอาตัวนั้นมาตรฐาน
ตัวนั้นตัวนั้นตัวนั้นเจ้าข้ามพอเพจนะ
อันนี้เขาตีใช้แล้วเขาก็รอล็อกก่อนเขาใช้เขา
มันแกนกว่า
นี่จะนี่บ่ได้นี่เนาะ
มันได้ใช้ลายตัวไร
สองโต๊ะ
จีกลางรถตัวเดียว
อันนี้ยังว่าตีกลางตัวเดียวเราอาศัยย่อง่ายนะเอาตัวนะมันอย่างนั้นตัวยาวๆอยู่พ้นนั้นตามเก่า
ถอยลงเนี่ยป่ะนี่
ลงแล้วแล้วล่ะ
ลงบ่ได้ชัก
โดนพ่อน้องแพทย์
หักแท้นี่
ยังไม่ได้ถมนะฮะ
แม่ตึง
ขันยังไม่ได้ถมนะวะ
เด้จ้ะอ่ะบาทนี่
ๆตกได้ดีได้
เราเห็นแบบนี้บ่ฮะแล้วแต่เอาพอนะ
สิเฮ็ดหยังนั่นน่ะ
บ่เถอะ
ให้เทศกาล
ไม่เรากลายขึ้นถึง
เล็ก เล็กมือตัวนี้นะ
ไปเรานอนกลายขึ้นนอนกว่าน่ะ
อย่ามันมันเบิดกับพอดีแล้วเฮ้ย
นี่แล้วแล้วนะ
เออทำอีก
สิขึ้นมุ้งเดี๋ยวนี้บ่
ฮะทำอีก
เขาว่านี่สินอนข้างคืนพี่บ่เดี๋ยวนี้
บ่วัดค่ำเลยไหน
เออ
มืดแล้วบอกว่าเด้อขอยสิกลับได้
เดียวนี่
เขาจะได้มุ้งเนาะ
ได้บัดนี้ฮะ
เล็กเล็กน้อยๆอีเนาะมันสิอยู่บ่
แมน
มื้ออื่นยังตอบอีกเนาะเอาแล้วแต่ค่ะ
มันบ่มาตรฐานไปนะเลขปูหกนี่
มึงแล้วมันก็ย่ำบ่ได้แล้วบัดนี้
ถ้าตอบให้ยังจะเนี่ย
บ่เถิดเจ้าเจ้าจะตอกใช่
อ่ะ
เจ้าจะตอกข้างในเจ้าขึ้นเนี่ยนะ
นี่เด้เวลาเจ้ามุงนี่เจ้าโบจำเป็นต้องอันขึ้นหลังคาเจ้าเหยียบตัวนี้ มุงเลาะมาเลยเลย
อืม
มือยังมุ้ง
มือจังมุงเพราะว่าข่าวนี่ก็ใส่ใจข่อยอยากให้แต่ปูแปดน้ำเลยนี่
เอาลองตีใจใช้อีกพร้อมได้ข่าว
มาตรฐาน ปูหกมันบ่มาตรฐานไปได้พอน้องเพชรเลย
เคยง่ายง่าย
แม่ที่จ้าใช่ไหมจะง่ายไง
เนาะคำมี
นี่แต่ว่าทำนี่แล้ว
คำมีสองคนยังว่าบ่ต้องตีครึ่งให้นี่แบบนี้
ปืนก่อน
ถือว่าไว้ได้เนี่ยมาที่นี่เฮาเฮ็ดโค้งแล้วแล้วมื้ออื่นมีแต่มุงซื่อ
คนหนึ่งก็จับคนหนึ่งก็มุ้ง แม่นเอาพากันมุ้ง
เพราะว่าข้าวนี่จะให้แต่ปูแปดน้ำพอมีแต่ปูหกซื่อมันยังบ่ถาวร
บ่เทิด ให้บ่เทิดถมเสานี้ถมเสากับปรับหนาดินนี่เด้อบ่เทิดนั่นคือเอาปรับหนาดิน
เริ่มสิจบคลิปอีกแล้วได้เอ้ยกันแบบนี้
เด้อ
หลายเลยเด้มันยืดยาวแล้วเด้
เบิ่งเบิ่งเบิ่งเอาลงก่อน ปรับหนาดินนี่มึงคือเอาที่ได้เทนะบ่เทิด
ได้ชั้นนี้ก็ถือว่าโอเคแล้ว
เจ้าเจาะลงมานี่นี่นะ
คืบหน้าแล้วเด้เนาะ
มืออื่นก็ แม่นคืบหน้าเฮาก็มืออื่นก็มุง
กะยังตัวจาดไว้อยู่ได้ปืนห้องมุงนี่คือวันแล้ว
อ่า
เพราะว่าแต่ปูแปดมาย่ำย่ำย่ำใช่ไหมันแน่น
ห้าม
มีแต่ถมคุมมันบัดนี้ฮะ
ห้ามเตียงเขานั่งแล้วด้วยวันนี้
แต่ว่ามืออื่นพุ่นแหละจังมุงน้ำกัน เอาตะปูมาย่ำอีก
มีแต่ มีแต่ถมคุ้มบัดนี้
เจ้าก็ได้ถมคุมมาละเอาจกมา
เพราะว่าจะให้ได้แต่ปูแปดมันจึงคักเนอกประเทศเนาะ
ปรับหน้าดิน
รอนเอารถตัวนั้นน่ะมันสิขึ้นเฮือนบ่ได้มื้ออื่นยังตอกใช่
เจ้าเจ้าใบมาเจ้าใบให้ได้ขึ้นเฮือนบ่ได้
เฮ็ดชำแมงงวงช้างเนาะ
มีแต่ มีแต่ให้เรา
รอนออกมื้ออื่นยังตอกใช่
ปั๊บ มีแต่ให้เราว่าอามาแถวนี้
อืม
ทางบาโอบอกว่าสิเทพื้นนี่แม่นบ่บาโอ
เมียเราสิเจ็บนะ
เนาะ
เจ้าสิเทพื้นนี่บ่มือน่ะ
แม่น
มีแต่จะปั๊บหน้าดินแถวนี้บ่เถิดมือนี่
คันชายมาได้อล่ะ
คนสิทั่วเลย
เพิ่นยังบ่เห็นมาอยู่เนาะ
พอพอลูกแพทย์ผ่าจ่ายเงินบ่เลยนะ
ประมาณสี่โมงก็ยังบ่เห็นมา บอกแล้วคอยคอยบอกเพิ่นแล้ว
คือเราว่าได้มีแต่ปั๊บแถวนี้
ถ้าว่าเพิ่นมากะบ่เทิด เจ้าไว้ปูนเด้อบ่เทิดเด้อปูนเอาไว้แถว แถวในพลอยู่บ่ถึงนั่นแหละ แล้วก็เอาผ้าใบคลุมไว้
ก็ยังไม่ได้ตัดจะคลิปเดี๋ยวนี้เฮ็ดห่างอันนี้
อ่า ปูนแปดศอบ
ท่านตัด นี่
แล้วก็บงกบอีกอย่างเดียวนะก็เฮทรายทันได้มาตอนนี้นะ
แบตเบิด อ๋อแต่มุงกว้างแห้งลีนี่เนาะแล้วเฮ็ดอลังการขนาดเนาะพ่อลูกแพทย์
แม่น
อากาศงานสร้างที่ดินบ่
แม่นแม่นแต่เงินนี่ข้อยสิโอนให้เพิ่นหรอกเพราะว่าคุยกับเพิ่นแล้ว
โหดอหลี พ่อลูกแพทย์นะ
แม่นข้อยสิให้ทางห้านเพิ่นแล้วโอนให้
อืมเพิ่นบ่ให้ไผถมบ่ว่าบอกให้เธอถมเพิ่นลงมือบ่
ลงมือเพิ่นย่านเพิ่นบ่ให้ว่าเทิดถมเด็ดขาด
บ่ได้เว้านะบ่เถิดเรา
อ้าวถมให้ถมก็ได้
ให้เรามันปั๊มหน้าดินแถวนี้
แม่นเก็บจกมาปั๊บปั๊บปั๊บ
แม่นเพราะว่ามื้ออื่นนี่ทางเบาเพิ่นว่าสิเทพื้นให้เลย
เทพื้นเทพื้น
นะมีแต่ตีขอบแล้วก็เทพื้นเลยมื้ออื่นนี่
จวดจ้าด
สามเหลี่ยมได้บ่ใช่บ่ยังอยู่ว่าสามเหลี่ยม
อยู่เพื่อนแหล้ว
เอา
แบกสามเหลี่ยมมาหมื่น
มาอบแบกสามเหลี่ยมมาอีก
เรางัวประตูเฮ็ดอันว่าเท
วาย
ว่า
พื้นน่ะ
มันบ่ได้มี
ดอก
กินวาน
งบได้ตู้เอ้ยเรา
บ่ได้มีบ่
นี้
ยานั้นสิเป็นโรคตับตายนะเนาะ
ตัวมีบ่
กินวานนี่
ตัวมีบ่ตุ
กินมี่กินหยังไปแล้ว
จังมีจังอย่างมีแต่ว่าชามมันขี้กันสามเหลี่ยมกับสามเหลี่ยมค่อยแล้วยังจะกินต้องมีค่อยอยู่
บ่อันนั้น
ฮะ
มีแต่เฮ็ดแล้วแล้วออกไปกินเผลอ
เฝอ
เออ
คือเก่าเฮา
เออจ่ายไปจ่ายมันบ่
อ่า ยกกันแนวมันแล้ว
บ่ย่านชื่อชื่อมีมาไว้ลวกไปได้
มันจึงบ่ได้ออกเนาะ
ชื่อผัดบ่ทันมีผู้ใดโฮมนำ
เออ ชื่อน้ำกันแล้ว ชื่อบุรชองห่อ
เออ ถ้าเราพอแพทย์ซื้อมาค่ะ
เออข่อยสิชื่อดอก
ห้าม
พบกันเนาะ
ข่อยชื่อดอก
ข่อยจะขอเมียข่อย
คอยบ่
นี่
ได้ข่อยสองห่อบ่มีเงิน
กินน้ำไอ้เทิด
คอยบ่โฮมนะ
ต้มจะไข่แล้วจึงชื่อมาให้แล้วไหม
เออ เป็นคือแทนบ่
แม่น
เออเออ
เนาะ
ข่อยเมื่อแรกสิขอ
แม่
เขาเฮ็ดเวียกให้แล้ว
เมียข่อยสองห่อมี เงินข่อยบ่มี
บ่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 ข่อยชื่อดอกมีนะ
เจ้าชื่อบ่
เฮ็ดอะไรเฮ็ดให้มันแล้วซะก่อน
แม่น
เห็นมาแล้ว
หน่อยพายุฝนมาอีกนี่เป็นเรื่อง
ขอยย่านงานเทพื้นนี่เพราะว่าห้าปล่อยปล่อยปูนไว้แล้วเนี่ยเขาบ่มีเวลากินข้าวเลยนะ
บ่มีมันมันสิแข็งก่อนเราต้องเร่งมือเฮ็ด
งานหนักไหมเนาะ
งานหนักปูนกับปูนแดงครับแข็งแป๊บเดียว เทตอนเช้าตอนแรกก็แล้วแหละ
เป็นได้
แข็งแล้ว
คืออยู่วะทีมงาน
คือแล้วคือคือคือ
โอ้ย เข้าไปแบบนี้พลบ่ถือหัวเลย
แม่นโอ้ยสุดยอด
มีแต่ว่าเฮาขุดคลองน้ำให้มันไหลเว้นนะไอ้เธอจัดการดอกเนาะ
บัดแล้วเขาเทก่อนแล้วจึงเฮ็ดกันนะ
แม่น มีแต่ปั๊บมีแต่เพิ่น
บ่ได้ ให้บ่เทิดขุดอันโหนโหนมาเลยก็ได้ชมเขาในเด้
ปัดกวดแถวนี้แล้วอนามัยแถวนี้แล้วให้มันเกลี้ยง
เออขุดหนเข้ามา
ให้มันงาม
คนนั้นก็ได้
เอาปั๊มหน้าดิน
เจ้าเชื่อบ่แล้วนี่เอาชังกะชีมาต่อกันนี่โจกลงบอลเดียว
โหดอีหลี
เป็นน้ำไว้ใช่เลย
หางดินบ่
โหดอะลี
เอาใช่มันเต้นถึกนั่นเพิ่นดอกมาได้น่ะ
ว่าว่า
เออ
บ่แล้วมันเพิ่นบ่ได้มุงไว้อยู่แล้วฝนตกมันเปียกอยู่แล้ว
มันถือฝนอยู่แล้วอืม
แม่นอยู่มันหนักน้ำลายเนาะคือดินหมูมันขลำ
ญาติเพิ่นว่าให้บ่
อยู่ไทยเขาบ่ได้เฮ็ดได้ เขาบ่ได้อันนั้นได้ เขาเฮ็ดมันล่องๆแล้วได้
อืมต้องเฮ็ดล้างน้ำแม่นบ่ แม่น
แม
อยู่ลาวก็คือ่
ต้องเฮ็ดล้างน้ำ
น
กัน
แม่นอยู่ลาวก็คือกันบ่ลิบ่ลิบ่ถึกอะ
แม่น
คันสั้นค่อยสิได้อันซ้ำนี้
เดี๋ยวจบนะ
โอเคพ่อแม่พี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ยืดยาวหลาย
พอลูกแพทย์ว่าขึ้นตอกนะ
เวลาพอสมควรพี่น้องเอ้ย
มือเอง
ทางบ่าวกับไพ่ก็จะขอตัวโจคลิปไว้ก่อนเด้
พอแฟนลงมือเอง
เจ้าเชื่อวันนี้ไอ้เทิดเจ้า
อพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะขอขอบคุญขอบคุณนำพ่อแม่พี่น้องนำ FC เบิร์สุขุสุคนพี่น้องเอ้ย
อันนี้นี่ บ่ได้เอาผ้าผ้าออกได้ยาม เวลาเอานั่ง
ตอนนี้ก็เวลาก็
เนาะ
อ่านอยู่แล้วหรือว่าบอกให้ไว้จับบ่
หรือหรือว่าเฮ็ด หรือว่าเฮ็ดอีโดเด้บ่
ว่าเฮ็ดเขางัวเวลาตอนนี้ก็คำ
อุปกรณ์
สุมาพระควรพี่น้องเอ้ยทางบ่าวกับไพ่ก็จะขอตัวกลับบ้านกับเพื่อนสะก่อนพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
นะเอาไปรูปลิ้น
ผิดพลาดประการใดก็ต้องกราบขอโทษขออภัยน้ำพ่อแม่พี่น้อง FC เบิร์ดสกูสุคนอะไรที่เข้ามาเบิ่งมาชมมาให้กำลังใจทีมงานพี่น้องเอ้ย
สวัสดีเด้อ
สำหรับคลิปนี้จะขอตัวกลับก่อนเด้อบาโอสบายดีบาโอ
สวัสดีอย่ากลับนะ
สบายดีพ่อน้องแพทย์กลับก่อน
สบายดีครับคือ
เออ
สบายดีเฮียบอสกลับ
กันครับ
บ่พากลับบ่พา
ก่อนเฮียบอส
สบายดี
กลับห้าโมงนึง
แม่นเพราะว่าแห่ซ้ายนี่มันสิยังบ่ได้มาดอก
หาโมงเพื่อหอมมันไก่เลยพี่น้องเอ้ย
ก็ถามมันถกใช้กระชามเราได้มืออื่น
เฮ็ดขมูกินห้ำนี่วะ
ว่าดูบอกบดว่าคือหมูกินห้ำเอา
สบายดีทุกคนสบายดี
ฮะ ยับยับให้บ่บ่บ่เทิดนั่งในบ่บ่
มาใช่นะ
ฮะ
ไป
แล้วนั่งเฮียงกันเด้ เห็นเบิดสี่คน
เห็นแล้ว
มามา
ไป
บอกค่อยนะ
มามา
ได้ก็ได้ไปได้ก็ได้
เห็นเห็นเห็น
เอ้ากองคอยเงี้ยงไปพี่ผู้เดียวเนาะนี่เงี้ยงเอาไว้
บอบอส
เออ
เอา
มานี่อีถามนี่
มานั่งมานั่ง
ฮะถามรถอยู่หันก็ได้
มานี่อีถามให้ถามนี่
นี่ มานั่งน้ำกัน
เจ้าให้ก่อนบอสคือห้องมันมาให้ถามผมบ่จากมาเนาะ
โอ้ยบ่มีบ่นั่งคอยบ่ได้มักแย่กัน
ว้า
คันจะพูด
บอบอส
บายดีพี่น้อง
หยอกพี่น้อย
บกล้ามานั่งน้ำหมูพี่น้อง
เป็นไงบ่เทิดดีใจอยู่บ่ พี่น้องเอ้ยคักละเฮือนบ่เถิด
เบาลี่บ่ายไปชิปละมื้อนี้
ฮะ
หยังนะ
ยังบ่ได้คำนี่
ผลิตเนาะ
อืม
แม่นเอา
นับแต่ต่อไม้ก็
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยที่เป็นคนถามเอง ถามไอ้กำไพก่อนเลยเนาะผู้แล้วเอาผู้โชเป็นไดไอ้กำไพมืออื่นนี่
ถามว่า อ่า
กินมีรสได้เอา
แล้วแต่บ่าวโอจัดมาแบบใดก็กินได้เบิดพี่น้องข่อยนะ
อืม
เออมีแดงเด้อแบบนี้
มีแดงมีเขียวมีหยังก็แล้วแต่เจ้าคันว่าเจ้าบ่จัดมาข่อยสิขอเมียข่อย
เนาะ เออพอแพ้ได้เอาเอาความคิดเห็นมันต้องหลายเสียงนะ
สองห่อมื้ออื่นนี่
ขอแผ่นนะ อยู่ มันต้องมี
มีไทยบ่
มีได้
<laughs> พอแพทย์นี่กินของแซ่บ
เอ้ย
บ่บอสเด้บ่บอสเด้เข้าไปพุ่นบ่บอส
บ่แล้วยำยำกุ้งยำยำอย่างนี้แล้วยังแซ่บหน่อยเถอะเนาะ
โอ้ยปรึกษาเรื่องอาหารการกินนี่ชื่อก็ยากเนาะเนาะนี่
โอ้ย
อันนี้
เอามือมา
ยังก็ได้เนาะ
ให้พ่อแพทย์ถือกบมาแจว
มาปนบ่เอาบ่อะไรชั้นบ่
ว้ายเห็นเพิ่นใช้เป็นกบอยากให้ถือกบมาปนโลด
บ่บ่บ่เพราะว่ามื้ออื่นนี่เขาต้องเฮ็ดงานหนักได้เขาเทพื้นพร้อมดิ
เอาบ่ได้ออกไปข้างนอกเด้
แม่น
มันจะจักเปอร์เซ็นต์บ่โอมืออื่นในเทพื้นนี่
ยัง
ร้อยเลยแล้ว
โอ้อันนี้ก็
อยู่ยังยันเหยันชาย
ยันเฮยันชาย
ยันชายบ่มาบ่
อืม
บางเทื่อจังหน่อยฝนตกมานี่เพิ่นบ่มาจ้อยได้มืออื่นครับ
มันการันตีบ่ได้
คันอันนั้นคันมันมาตอนเช้าแล้วตอนแรกเขาเทไว้แล้วเขาจึงเมื่อ
แม่น
บ่ยากดอกเขามีไม้สี่แปดดิบ่มีสามเหลี่ยมกับแก้วเลย
มื้อนี้ จับบลึบลับบลึบลับข้าวเดียว
เรียบร้อย
แม่นมุงกันแล้วบัดนี้ฮะ
คนละไม้ละมือเด้
นี่ละ
จักคนเอาผู้ห้าคนบัด
ความสา
อ่า
คนละไม้ละมือบาดนี่
ความสามัคคี
อืม
ขุดหลุมนี่ก็พูดละหลุมมันก็แล้วแหละ
เวลาลมมากับไพ่ชองลุมผู้เดียวโอ้ย
เออ
ข่อย
นั่นไหนการสามัคคีกัน
ข่อยละพาทีมงานเฮ็ด และจึงนั่นคันข่อยบ่บ่พาติงยังหึงได้นี่
โอ้ยไอ้คำไพ่กะ
โอ้ย
ตรวจจ้าดอกข่อยนี่
คันอ้ายบ่พาเฮ็ดผู้ใดสิว่าเฮ็ด
แม่น
แม่น
มี
แล้ว
ต้องแม่นอ้ายใหญ่หมู่
แต่ มีแต่ในนี่เด้อ
แม่นแพงแล้วเนี่ยพอแพทย์แพงแล้วเนี่ย
นะแห้งก่อน
บ่บ่มีแต่ในนี่บอกบอกว่าเทิดให้เราปรับหน้าดินไว้ซะก่อน
เฮ้ย
อันนี้อ้ายใหญ่ออกความคิด
มีแต่
แม่นเพราะว่าเฮามาเลยก็แห่ทรายมา
เห็นเลย
เกิดใช่ไล่ค่อยบ่
เฮาก็จะได้เตรียมเลยนะ
ฮะ
เพราะว่ามันจึงบ่ได้รอเฮามาแหละ
บ่บดบ่เฮ็ดหยังบ่
มีแต่เราปรับพื้นที่แล้วน่ะเนาะ
เจ้าเจ้าว่าข่อยบ่เฮ็ดหยังนำเจ้าบ่
ไอ้เทิด
เฮ็ดอยู่
ข่อยไปชื่อน้ำแข็งเมื่อกินน้ำเย็นไหน
นี่แต่ว่าข้อยอยาก
โอ้ยค่อยขอบใจเจ้าอยู่ดี
สั่งเจ้าถ้าว่าปูนมาในตอนแรงอะนะให้
อะเด้
อันนี้ใช่
เจ้าไว้
ได้
ไล่ว่า
แถว
กิน
แต่ค่อยบ่โยท่อน้ำน้ำอยู่ค่อยเจ็บแขนค่อยก็บ่นั่นแหละ
ตารางเฮือนนั่นแหละ เฮ็ดบนช้าใช้ แล้วก็เอาผ้าใบ
บ่
บ่าวบอด
มาคลุมไว้
บ่แนวเฮาเฮ็ดได้น่ะ
นั่นล่ะ
บ่าวบอดช่วยข่อยห้ามเป็นหยังกะ
เฮาเฮ็ด
ตัวอื่นก็ใครแน่
ไม่ก็ช่วยข่อยห้าม
แห่ซ่านี่รถน่ะสิเข้ามาบ่ฮอดพุ่นหรือว่าถอกแถวนี้ก็ได้นี่
แม่นแถวนี้แหละ
แล้วเราเอารถเข็นล้อเข็นชุกเอาเพราะว่าสิเทหลายคือเบาลีว่าแหละเราสิเทแถวนี้หลายกว่าห้องน้ำอีกเพราะมันกว้างกว่าเด้
ว่าสิซื้อโลเข็นก็สบายบ่เอาเนาะ
เพราะว่าเฮาเทบางก็ได้ข่อยว่านะ
บางก็ได้แต่ว่ามัน
เนาะบ่บอส
ต้องหลายๆกว่าห้องน้ำอยู่เด้ไปปะ
แม่น
เพราะมันกว้างพู
ห้องน้ำนี่เทนะห้องน้ำนี่
ห้องน้ำนี่เทนะ
นี่พ่อหย่าบ่เกิดนี่นะ
พ่อแม่เอง
เฮ็ดคือเฮือนเบาลีเนาะเบิดปูนแต่ห้าหกซอบ
อ่า
จนนึกทั่ว
อันกว้างๆนั่นได้
เอ้อ
ว่าง่ายสับทาลาน
แม่นแม่งขับรถ
เพราะว่าการที่เทบางนี่เขาก็เอาย่างไปซื้อ
แม่น
เบาดีว่าเนาะเขาบ่ได้เอา
ว่า ว่าง่ายกับประหยัดงบนะ
น้ำ แม่น้ำหนักอหย่างมา
โอ้แม่นแต่มัน
เหยียบมานะ
มันมันเอาตามความเหมาะสมได้
คันว่ารถชิบล้อก็ไปนี่ปุ้ย
แม่น
เอาคันสั้นก็ค่อยสิขอโตวจบคลิปก่อนเด้อพี่เนาะ
อย่าจบนะ
มันยืดยาวพอสมควรพอมัน
โอเคเด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อขอบบุญขอบคุณขอบอกขอบใจน้ำพ่อแม่พี่น้องทุกคนที่เข้ามาติดตามให้กำลังใจทีมงานเด้อสิขอตัวกลับก่อนเด้อไว้พบกันใหม่
เอา ไปเถิด สุมกว่าจิกราบได้ป่ะนี่ไว้บื้นเจอกันเนาะ อย่าลืมเด้อจะ
เจอกันบ่เถิดเด้
คลิปหน้าคลิปหน้าสบายดีเด้อทุกคน
อย่าลืมปั๊มปั๊มน่ะดินท่าเลยก็ได้เจ้าเนาะ
แม่นพุดปั๊บ
มุงน่ะ